น้องเดียทำอะไรคะเนี่ย ระวัง โอ้ระวัง อ๋อ น้องเดียไปเอาไม้เหรอลูก จะไปเลี้ยงวัวน้อยเหรอคะ อ่ะถือไม้ลงมาเลยค่ะ นี่นะคะ วิถีของเด็กน้อยชอบเลี้ยงวัวนะคะ ทุกคน อันนี้คุณแม่เลิกโรงเรียนแล้วค่ะ ดูน้องเดียเขาจะไปเลี้ยงวัวน้อยเขานะคะ ทุกคน ไปค่ะ ออกมาเลย
ไม่ ไม่เก่า
ว้าว เอาไปทำยังไงคะไม้อันนี้ไม้เกาเหรอลูก เอาไปเกาวัวเหรอคะ
ไม่ อันนี้ไม้กระด้วย
อ่า เอาออกมาเลย ออกมาเลยค่ะ
ไม้อันนี้ไม้กระด้วย
ไปทำให้ท่านผู้ชมดูหน่อยลูกทำยังไง
อันนี้ไม้กระด้วย
ของแม่มีไหมอ่ะ
ของแม่ไม่มี
อ๋อ อันนี้เป็นไม้จับเหรอคะ ออกมาก่อน ออกมาก่อนเร็ว ก้มค่ะ ระวังหัว นั่งลงเลยค่ะ นั่งลงเลย
อย่า
ตามน้องไอเดียไปเลยค่ะ น้องไอเดียจะไปเลี้ยงวัวแล้วค่ะทุกคน ว้าว อย่าไปข้างหลังนะคะลูก ไปข้าง ไปข้างหน้ามัน อันนี้แม่โรเซ่นะคะ แม่โรเซ่ นี่นี่ตัวนี้ได้ค่ะ อันนี้ชื่อว่าน้อง มีตัง
อ้าว
อ้าว มันไม่ให้ไอเดีย
เราไม่ไปแล้ว
เออ มันไปแล้ว มันไม่ให้ไอเดียจับแล้ว มันนี่ เออ ขูดตัวนี้แหละ ว้าย
จะไปไป
ไปตัวไหน
ไปตรงนี้แหละ
ไปตรงนี้แหละ เออ อย่าไปอยู่ข้างหลังมันนะ เดี๋ยวมันเตะ อันนี้ชื่อว่าอะไรคะ ชื่อน้องอะไร
ชื่อน้องมานี่
น้องมันนี่ โอ้ ไอเดียรู้จักวัวหมดเลยทุกตัวเลยไหมเนี่ย เก่งจังเลยค่ะ อันนี้ชื่อน้องอะไรคะ ไม่ตีน้องค่ะ ไม่ตีน้อง
มันจะเจ็บ
มันจะเจ็บ
แต่ แล้ว วัวไม่หา หมอนะมันจะเจ็บ
อืม
มันจะด้าน
ใช่ มันจะเลือด มัวก็จะไปหาหมอนะ
ใช่แล้ว
<laughs> ใจแล้ว
แต่ยาจะดี
อย่าตี นี่น้องอะไรตัวนี้ น้องสุดชื่อน้องอะไรคะ
ดูเริ่ม
มีเงิน
ฮ่าฮ่าฮ่าไป ให้ ช้างไว้รักกันฮ่าฮ่า
โอเค วันนี้นะคะ ทุกคนน้องไอเดียนะคะเจ้าของฟาร์มนะคะ
แบบนี้นะ มันมันตีนะ แบบนี้ไปใจแล้วได้นะ
ไม่รู้พูดอะไรนะคะ ทุกคน เจ้าของฟาร์มตัวน้อยนะคะ ฝากทุกคนติดตามน้องไอเดียด้วยนะคะ ดูน้องไอเดียควงกระบี่ค่ะ ไอเดียฝากท่านผู้ชมหน่อยค่ะ ฝากติดตามน้องไอเดียหน่อยนะคะ
นี่ยาวยาว
ว้าว ยามันจะถูกฉัน โอเค bye bye ท่านผู้ชมก่อนค่ะ เอ้ย พอแล้ว ไอเดียมันจะล้ม พอแล้วค่ะ